สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูใบเตย นางสาว Chalisa Suwannarit คุณครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านน้ำจาน อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ค่ะ ปัจจุบันปฏิบัติการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในรายวิชาภาษาไทย รายวิชาสังคมศึกษา รายวิชาการป้องกันการทุจริต และรายวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับผิดชอบในการเป็นครูประจำชั้นของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2564 และได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ดังนี้ค่ะ หัวหน้างานบริหารวิชาการ งานบริการกิจกรรมห้องสมุด งานกิจกรรมสภานักเรียน ครูเวรประจำวันพุธและวันศุกร์ค่ะ ผู้รับผิดชอบโครงการเด็กไทยพูดภาษาอังกฤษได้ English for All ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัยเป็นสิ่งที่คุณครูทุกคนพึงจะมี ดิฉันประพฤติปฏิบัติตนตามข้อปฏิบัติทางวินัย มาปฏิบัติงานตรงตามเวลาที่กำหนด กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี เชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เข้าร่วมการประชุมทุกครั้ง รวมทั้งแต่งกายถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะ หากครูมีคุณธรรม จริยธรรม จะช่วยให้การดำเนินงานเป็นไปโดยง่าย ดิฉันปฏิบัติตามหลักธรรมทางพุทธศาสนา และปฏิบัติตามจารีตประเพณี ขนบธรรมเนียมอันดีงามอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงสนับสนุนให้นักเรียน ได้ศึกษาและปฏิบัติตามศาสนกิจของศาสนาที่ตนเองนับถือ และแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และดิฉันปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู รัก ศรัทธาในวิชาชีพ มีการพัฒนาตน อุทิศเวลาของตนให้แก่ราชการ สร้างและรักษาชื่อเสียงของตน เกียรติตำแหน่งของตนมิให้เสื่อมเสีย ดิฉันตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน และนำไปใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ในรายวิชาที่ตนเองรับผิดชอบ พร้อมทั้งให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสรุปและนำเสนอผลงานของตนเอง
เฮ้ยแกดูนี่สิโทรศัพท์รุ่นที่ฉันอยากได้อ่ะถูกมากเลยอ่ะแก
จริงเหรอแกราคาเท่าไหร่อ่ะ
1,900เองแกต้อง4,000แน่
จะเป็นไปได้เหรอแก ถูกเกินไปหรือเปล่า
นั่นสิแกเช็คดูหรือยังเชื่อว่าเป็นเพจปลอมไหมเชื่อถือได้ไหมสมัยนี้ยิ่งโดนหลอกกันเยอะๆอยู่แกลองตรวจสอบดูเหมือนที่ครูเคยบอกอ่ะ
ในปัจจุบันสื่อออนไลน์มีผลกับเราเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter หรือ IG มีอย่างหนึ่งที่แฝงมาก็คือการโฆษณา เวลานักเรียนจะเลือกซื้อสิ่งของใน Facebook นักเรียนต้องรู้อะไรบ้าง 1. จะต้องตรวจดูว่าเพจนั้นน่าเชื่อถือหรือเปล่า มีผู้ติดตามหรือไม่ มีรีวิวหรือเปล่า 2. จะต้องตรวจดูว่าตัวสินค้าเนี่ยราคาปกติเขาขายกันเท่าไหร่ แล้วราคาที่เขาขายเราน่ะมันเกินจริงหรือเปล่า 3. คำกล่าวอ้างหรือการกล่าวเกินจริง อย่างเช่น ซื้อ1ชิ้นแถมฟรี10 ชิ้น จ่ายวันนี้รับของทันทีส่งถึงหน้าบ้าน หรือแม้กระทั่งการโฆษณา ซื้อวันนี้ลดทันที 3,000 บาท นักเรียนจะต้องตรวจสอบดู เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวโกงเยอะแยะมากมาย อย่างเช่น ซื้อโทรศัพท์แล้วได้ก้อนหินมา ซื้อโทรศัพท์แล้วได้ปลากระป๋องมา เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนจะดูสื่อออนไลน์ นักเรียนจะต้องตรวจสอบดูให้ดีก่อนนะคะ อย่าลืม
โอเคฉันจะกลับไปเช็คดูละกัน
แต่ฉันว่าแกอย่าซื้อเลยดีกว่า มันไม่น่าเชื่อถือเลย แล้วอีกอย่างแกจะเอาเงินมาจากไหนล่ะ
เอาเป็นว่าฉันมีแล้วแหละแต่ฉันอยากกลับไปเช็คดูก่อนละกันกลับบ้านก่อนนะ
โอเค เจอกันแก
บ๊ายบายแก
บ๊ายบาย
เฮ้ยดีใจจังเลยได้มาแล้วอ่ะ เฮ้ยแกะเปิ้ลก่อน เฮ้ยแกดูนี่สิฉันได้อะไรมาแกถ่ายซี่อะไร
เอาแหละแกอย่าบอกนะเป็นมือถือเครื่องนั้นอ่ะ
ถูกต้องแล้วแกฉันยังไม่ได้แกะฉันว่าจะไปแกะเพราะว่าแกเนี่ย
แกะดีแกะเลยอยากเห็นอยากเห็น
เฮ้ยทำไมเป็นก้อนหินน่ะ
แกโดนโกงแล้ว
ทำไมเนี่ยแม่
แกเปิดในเพจดูดิติดต่อไปดู
ฉันจะแกะแบบนั้น เฮ้ยมันเป็นแบบนี้ไปแล้วแม่
ไม่เป็นไรแกทำใจเถอะคิดว่ามันพลาดไปแล้วละกัน
ไม่ใช่แค่นั้นนะสิแกฉันเอาเงินที่แม่จ่ายค่าเทอมไปซื้อหมดแล้วฉันคิดว่าได้ครั้งนี้มาจะเอาข้าวเก่าไปขายแกทำไมดีอ่ะ
หรือว่าเราลองไปปรึกษาครูดีไหมงั้นครูช่วยดู
อืมก็ได้แกไปกันเถอะ
ไม่เป็นไรนะแกเราไปปรึกษาครูกัน
โอเคแก
ปยาร้องทำไมอะลูก ใจเย็นๆก่อน จะร้องทำไมอะ
เขาเอาเงินค่าเทอมที่แม่ให้ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ค่ะแล้วครูก็โดนโกงค่ะ
ครูเคยบอกหนูแล้วใช่ไหมเวลาจะซื้อของออนไลน์จะต้องตรวจดูให้ดีๆก่อน
หนูเราก็เราครูตอนนั้นอยู่ได้จริงๆไม่ตันด้วยเยอะกับครู
แล้วพอจะเอาตังค์ที่ไหนไปเรียนค่าเทอมเหรอคะครู
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวครูจะออกค่าเทอมให้ปยาก่อนหนูก็ฝากออมได้ครบเมื่อไหร่แล้วก็มาคืนครูแต่ยังไงครูอยากให้หนูสัญญากับครูว่าเวลาหนูจะซื้ออะไรเนี่ยต้องดูดีๆครูอยากให้หนูยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9ไว้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต หนูจะต้องมีภูมิคุ้มกันมีความพอประมาณแล้วก็มีเหตุและมีผลในการดำเนินชีวิตอย่างเช่นที่หนูจะซื้อโทรศัพท์เนี่ยหนูก็ต้องดูว่ามันจำเป็นต่อหนูหรือเปล่ามีเงินพอหรือเปล่าที่จะซื้อไม่ใช่พอซื้อมาแล้วมันก็ลำบากแบบนี้เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะคุณครูคราวหน้าหนูจะดูดีนะคะหนูจะไม่ ซื้อหมดเสื้อค่ะ
ดีมากถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกัน
ขอบคุณค่ะครู
ขอบคุณค่ะครูขอบคุณค่ะครู
นอกจากนั้น ดิฉันยังปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำจัดหาสื่อ ออกแบบการวัดและประเมินผล อีกทั้งประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดูแลเอาใจใส่และหวังดีต่อศิษย์ให้บริการแก่ศิษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร โดยพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ และยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ด้านการปฏิบัติงาน ในด้านการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ครูผู้สอนจะต้องวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ซึ่งจะส่งผลให้กระบวนการจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
แต่งให้ได้ภาพออกมาเช้าวันหนึ่ง มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ใต้ ต้นไทรเด็กผู้หญิงคนนั้นดู โศกเศร้า เขากำลังคิดถึงบ้านของเขาอยู่เพราะบ้านของเขานั้นทรุดโทรมและมันกำลังจะ พัง
ซึ่งการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือที่เรียกว่า Active Learning เป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างรวดเร็ว
การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านประสบการณ์จริง โดยมีครูเป็นผู้ชี้แนะ เป็นที่ปรึกษาหรือเป็นโค้ช การเรียนรู้สามารถเกิดได้ทั้งนอกห้องเรียนและในห้องเรียน ครูจะต้องจัดบรรยากาศชั้นเรียนให้น่าเรียน จัดบรรยากาศภายนอกให้พร้อมและปลอดภัยสำหรับการเรียนรู้ของผู้เรียน
และครูจะต้องนำสื่อมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนมีความสนใจต่อบทเรียนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสื่อทำมือและบอร์ดเกม แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ทำให้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนนั้นเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย โดยทางโรงเรียนได้กำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนไว้ 3 รูปแบบอันได้แก่รูปแบบ On Hand ออนไลน์ และ On Demand โดยดิฉันได้สำรวจความพร้อมของนักเรียนและผู้ปกครอง และได้ออกแบบการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละบุคคลสำหรับรูปแบบออนไลน์ได้จัดการเรียนรู้ผ่านระบบ Line Meeting ตามตารางการเรียนรู้ที่ทางโรงเรียนได้กำหนดขึ้น
ก็คือบริเวณใบหน้าอะมีใครรู้บ้างว่าบริเวณใบหน้าเราเนี่ยมีคำราชาศัพท์คำว่าอะไรบ้าง รัชวินคำว่าอะไรบ้างคะ พระเนตรพระเนตรแปลว่า พระเนตรแปลว่าตา ใครได้อีกบ้างอันนี้คืออะไรมงกุฎของหน้า มงกุฎของหน้าคำราชาศัพท์คือคำว่า พระโขนง จมูก พระนาสิก ปาก พระโอษฐ์ แก้ม พระปรางเก่งมากค่ะมีอะไรอีกบ้างบนใบหน้าเราที่เรารู้ถ้ารวมทั้งหมดเลยรวมทั้งหมดบนหน้าเราเรียกว่า ถูกต้องพระพักตร์เก่งมากค่ะนี่ล่ะคืออะไร พระกาฬเพราะฉะนั้นบนใบหน้าเราเนี่ยก็จะมีคำศัพท์หลากหลายแต่มันไม่ได้ยากครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยจะจำได้ ต่อไปเราลงมาส่วนด้านล่างบ้างว่ามีอวัยวะคืออะไรบ้าง คอคือ พระสอถูกต้อง บา ไหปลาร้ารู้ไหม พระอังสาพระ รากขวัญอย่าลืมจดด้วยนะคะเดี๋ยวท้ายคาบคุณครูจะมีให้ตอบคำถาม
และรูปแบบ On Demand เป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ผ่านระบบแอปพลิเคชัน โดยนักเรียนสามารถเรียนย้อนหลังได้ ครูผู้สอนจัดทำคลิปบทเรียนสำเร็จรูป อัปโหลดลงผ่านช่องทางต่างๆ ที่ผู้เรียนสามารถเข้าถึงได้ง่าย
ถูกต้องนั่นก็คือเขากวาง นักเรียนลองสะกดคำว่ากวางดูสิคะว่ามันเป็นคำชนิดอะไรสะกดแบบไหน ก ว อาง กวาง สังเกตดูซิว่ามันมีความแปลกตรงไหน ถูกต้องมันมีพยัญชนะต้น2ตัวที่ออกเสียงพร้อมกันนั่นก็คือตัวกอไก่กับตัววอแหวน พอจะรู้กันหรือยังคะวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไร ถูกต้องเราจะเรียนกันเรื่องคำควบกล้ำแท้
และรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบสุดท้ายนั่นก็คือ On Hand นักเรียนทุกคนจะได้รับใบงานแบบฝึกหัดที่ใช้ในการเรียนรู้ โดยทางโรงเรียนจะนัดรับส่งเอกสารทุกวันจันทร์และวันพฤหัสของสัปดาห์ บรรยากาศชั้นเรียนที่ดีจะช่วยส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ภายในห้องเรียนได้มีการประดับป้ายสัญลักษณ์ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อให้นักเรียนตระหนักและเห็นคุณค่า
และมีการจัดวางโต๊ะและเก้าอี้ของนักเรียนอย่างเป็นระเบียบ ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 โดยโต๊ะและเก้าอี้ของนักเรียนอยู่ในสภาพแข็งแรง เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน มีการเว้นระยะห่างระหว่างโต๊ะ ไม่เกิน 20 ที่นั่งต่อ 1 ห้องเรียน มีแสงสว่างที่เพียงพอ อากาศถ่ายเท และไม่แออัด ภายในห้องเรียนมีการจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ในชั้นเรียน และอุปกรณ์ส่วนตัวของนักเรียนอย่างเป็นระบบ และนำสิ่งของเหลือใช้ มาทำเป็นอุปกรณ์ในการจัดเก็บเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และดำเนินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีป้ายแสดงชื่อสมาชิกในชั้นเรียน ป้ายแสดงสถิติการมาเรียน ข้อตกลงในห้องเรียน ตารางเวรประจำวัน อีกทั้งยังมีป้ายนิเทศเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน มีมุมหนังสือเพื่อส่งเสริมทักษะการอ่านของผู้เรียน และให้ผู้เรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และให้ผู้เรียนแสดงผลงานของผู้เรียน ผ่านมุมแสดงผลงาน ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่นักเรียนกำลังเรียนรู้ในขณะนั้น และการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดเก็บข้อมูลนักเรียนอย่างเป็นระบบ จะช่วยให้ครูรู้จักและเข้าใจนักเรียน รู้ถึงปัญหาของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเรียน ทางด้านทักษะการใช้ภาษา หรือแม้กระทั่งปัญหาทางด้านครอบครัว และเมื่อสอนให้นักเรียนมีความรู้แล้ว ที่ขาดไม่ได้อีกประการหนึ่ง ก็คือการสอนให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน อบรมบ่มเพาะให้นักเรียนรักและสามัคคีกัน รู้จักหน้าที่ของตนเอง รักเชื่อฟังและเคารพผู้ที่อาวุโสกว่า ไม่มีองค์กรใดสำเร็จได้โดยไร้ความสามัคคี ดิฉันจึงให้ความร่วมมือ ร่วมใจ ยอมรับและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นโดยเสมอ เพื่อจะให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ และดิฉันจะเข้าร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ทุกครั้งเมื่อมีโอกาส และมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และเมื่อได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ใด ดิฉันจะมุ่งมั่นตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่นั้นอย่างเต็มความสามารถ และในปัจจุบัน โลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เทคโนโลยีจึงเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในการจัดการเรียนการสอน ในฐานะครูเราจึงต้องเรียนรู้และพัฒนาเพื่อปรับตัวให้ก้าวทันโลกเทคโนโลยี ดิฉันได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยการใช้ออกแบบสื่อใบงาน ใบความรู้ แบบฝึกทักษะ รวมไปถึงการออกแบบงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย คลิปวิดีทัศน์แนะนำสถานศึกษา คลิปสื่อการเรียนรู้ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับครู
โจเซฟทำไมวันนี้เธอใส่ชุดนี้มา พอดีผมจำวันผิดครับครูแม่ผมบอกว่าวันนี้ ใส่ชุดนี้ครับครู วันหลังอย่าลืมเข้าใจไหม ถ้าลืมเดี๋ยวครูจะให้คัด โอเคครับครูด้วยเกียรติของลูกเรือเลย เอาวันนี้คาบแรกครูจะมาสอนเรื่องคำที่มีอักษรนำเรียนกันมาหรือยัง เรียนมาแล้วใช่ไหม เรียนแล้วงั้นครูข้ามนะ เรียนตอนไหนวะ เรียนแล้วเหรอวะ จินนี่เธอเรียนหรือยังอะ เรียนแล้ว เรียนแล้วมั้ง เรียนแล้วหรือเปล่าอะ
เรียนหรือยังจินนี่
เรียนแล้วค่ะครู วันนี้ครูจะขึ้นเรื่องคำควบกล้ำแท้ เรียนกันมาหรือยัง ข้ามไหม โอ้ยยังไม่เรียนนะไม่ข้ามก็ได้ งั้นบอกครูหน่อยสิคำควบกล้ำแท้คืออะไร ใครตอบครูไม่ได้เลยโจเซฟก็ไม่ได้ จินนี่ก็ไม่ได้ เอาอย่างนี้เดี๋ยวครูเปิดคลิปให้ดู ตั้งใจดู ใครไม่ดูครูให้คัดอีก เข้าใจไหม
ครับครู
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
โดยจะเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทาง Facebook Page แบ่งปันสื่อภาษาไทยครูใบเตย และ YouTube Channel Chalisa Suwannarit ค่ะ และดิฉันได้ปฏิญาณตนเองไว้ว่าดิฉันจะมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพครูอย่างเต็มกำลังความสามารถ